สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาเติมเลือดให้ดูกันนะคะ เราก็แค่ต้องไปที่ร้านซูชิ ไม่ได้แค่ร้านซูชิอย่างเดียวนะคะ เราอะได้ทุกร้านเลย ถ้าเราอยากเติมเลือดเราก็ต้องใช้ตังค์ นี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ โอ้ยกิน เห็นไหมเลือดเต็มเลยทุกคน ดูสิ เห็นเลือดเราไหม
เดี๋ยวเขามาส่งเย็นนี้
เลือดเรามัน
ผมคำนวณแล้วตก
เติมเองได้
78 บาท
ถ้าเราไม่ไปกินเราก็ไม่สามารถเติมได้จ้า ที่เราใส่ชุดนางฟ้า เพราะว่าเราก็แค่อยากแต่งตัวสวยๆเฉยๆ <laughs> เพราะว่าเราขี้สวยไง <laughs> เราก็อยากอ่านสั้นๆเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่า เรา โอ๊ยไม่รู้จะพูดอะไรอะ แต่ว่าเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สั้นๆแค่นี้พอแค่มาเติมเลือดให้ดูอะค่ะทุกคน โอ้ย เฮ้ยลืมไปเลยค่ะทุกคน เราลืมนะคะ ว่าต้อง โหไม่รู้ว่าจะพูดอะไรยังไงดี ก็ขอตัวไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ว้าย